เท่าไร ถึงจะลืมเธอก็ไม่รู้ เข้ามาระหว่างเราตอนไหนฉันก็ไม่รู้
สวัสดีครับ
ที่ใกล้เธอเท่าไรแต่ตอนนี้ฉันเธออยู่แค่ที่ทำไม
อ๋อแนะนำตัว สวัสดีครับเก่งนรินทร์ครับน้ำปิงนภัสกรครับ
เธอจะทำได้ จะไปกับใครจะเป็นยังไงแต่ฉันเป็นเพียงคนที่รักเธอไม่ไกล
เฟิร์สวันมานกรครับ
ครับ
อย่างไกล กับใจตัวเองของความที่ฉันได้ส่ง
มาร่วมงานเดลินิวส์เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยความรู้สึกที่มาร่วมงานในวันนี้
ไป เธอคงตอบฉันในใจว่าข้างในตาของมันเธออยู่ที่ทำไรออกมาทำไร
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง ก็ วันนี้ก็มาร่วมงานครบรอบ หกสิบ ปีเดลินิวส์นะก็แบบ happy มากครับมีความสุมากแล้วก็ขอบคุณเดลินิวส์ที่ชวนพวกเราเป็นตัวแทนไปหน่อยแต่ว่าวันนี้เราก็มางานมางานครบรอบ
ฉันก็รู้ว่าฉันทำได้แค่คน
ว่าครับ
ครับผมก็ดีใจมากๆครับผมที่ทาง งานครบรอบ หกสิบปีของเดลินิวส์ครับ
ครับน้ำปิงก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่พวกเราทั้งสี่คนได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับเพราะว่าเป็นอีกงานใหญ่ของ เดลินิวส์ เนาะครบรอบ หกสิบ ปีแล้วเราก็ได้มาเจอพี่ๆสื่อแล้วก็มาเจอหลายๆคนที่โอ้โหถือว่าเราได้รับเกียรติมากๆเลยที่ได้มาอยู่แถวนี้ก็ดีใจกับเดลินิวส์มากๆเลยครับ ครับเก่งก็ภูมิใจมากๆครับเป็นปีแรกที่เก่งได้มาร่วมงานครบรอบของเดลินิวส์นะครับก็เก่งก็ดูสำหรับเดลินิวส์ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยก็รู้สึกภูมิใจที่วันหนึ่งเราได้มามาร่วมงานนี้ครับก็แล้วก็ดีใจที่ได้ออกมาร้องเพลงกับเพื่อนๆด้วยครับ
อวยพรให้เดลินิวส์หน่อยตัวแทนตัวแทน
อวยพรให้ อวยพรให้เดลินิวส์
ครับก็
ขออวยพรให้เดลินิวส์นะครับ มีความสุขมากๆนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาเยอะๆนะครับอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆครับแล้วก็เก่งก็จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามเดลินิวส์ตลอดไปครับ ครับน้ำปิงนะครับก็เอ่อขอให้เดลินิวส์นะครับยังอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆเลยนะครับเป็นร้อยเป็นพันปีนะครับเชื่อว่าสังคมไทยเราก็ยังต้องการนะครับคอนเทนต์ดีๆจากเดลินิวส์อยู่อีกเยอะนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้เราก็ยังเสพข่าวเสพสื่อกันอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นเดลินิวส์ ไม่หายไปแน่นอนแล้วเชื่อว่าจะยังอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานมากเลยครับ
ครับผมส่วนผมก็เอ่อขอให้พี่ๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ แล้วก็ขอให้เอ่อ อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยนะครับผม
อ่า
ก็ก็ขอให้นะครับ
ก็อะไร
อวยพร ครับก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่คู่กับพวกเราอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ
อ๋อเขาบอกว่าน่าจะต้องพูดดังขึ้น
ขอบคุณเดลินิวส์มากเลยนะคะ
อ่อ่า
ค่ะ อัปเดตงานหน่อยค่ะตอนนี้งานของพวกเรามีอะไรกันบ้างเอ่ย
โอ้ยต้องคนนี้เลยล่าสุดเพิ่งออกออกผมเอง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลอยชมพูค่ะ
อ่าครับผมครับผมของผมก็มี
สวัสดีค่ะ น้องพลอยค่ะเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า
เป็นเพลง โอ เอสที ครับผมประกอบซีรีส์เรื่องคุณ
ได้ค่ะ
เนาะเพราะว่าวันนี้ได้มาแบบว่ามอบความสุขเสียงเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังกัน
ได้ไปต่อนะครับผมชื่อเพลงว่าเริ่มใหม่อีกครั้งครับผมไปฟังได้ทาง
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงาน
YouTube ดี เอ็ม ดี Music นะครับผมแล้วก็
หกสิบปีเดลินิวส์
มีมันมี
ในวันนี้คะ
วันนี้เพิ่งลง
โอ้รู้สึกดีใจแล้วก็
หลายช่องทางใช่
ใช่ครับ
ขอบคุณทางเดลินิวส์มาก
แต่ว่าผมก็จำไม่ได้ว่ามีที่ไหน
ๆ เลยค่ะที่
ใช่ครับ
นึกถึงหนูด้วย
เป็นยังไงบ้าง firstone ได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
หนูก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้แล้วก็อยากจะ ขออวยพร
ก็
Daily News ด้วยนะคะ
ดีใจมากๆครับผมที่
ได้เลย
ก็ขอให้
มันเหมือนเป็น
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ปังๆของ
แบบว่า ความแบบเป็นก้าวหนึ่งของความฝัน
Daily News แล้วก็ขอบคุณที่นึกถึงหนูตลอดด้วยค่ะ
มีคนอื่นที่แบบว่าได้ฟังแล้วเขาแบบ
โอ้น่ารักมากเลยอันนี้แอบถามได้ไหมว่าของ
ค่ะ
คอมเมนต์อะไรยังไงบ้างไหม
สีชมพูของหนูนี่คือทำมาอยู่แล้วเหรอคะ
อ๋อผมใช่ครับ
ค่ะก็
เป็นสีนี้อยู่แล้ว
ผมผมได้อ่านอยู่ครับผมก็
ให้มันสมชื่อพลอยชมพู
ก็ขอบขอบคุณมากๆเลยครับผมที่แบบว่า
แล้วก็เป็นสีของ Daily News ด้วยวันนี้
เข้ามาแบบว่าคอมเมนต์แบบดีใจ
ใช่ ค่ะ
ดีเลย
กับผมชมผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบ
เข้ากับธีม
สุดเลยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะ
มันมันมีค่าสำหรับ
ให้น้องพลอยชมพูฝากผลงานไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
พี่เติ้ลล่ะพี่เติ้ลว่าไงฟังเพลงน้องแล้ว
ได้ค่ะก็ อย่างสองเพลงที่ลองไปในวันนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่ของพลอยชมพูทั้งสองเพลงเลยเพลงแรกก็คือเพลงแหละเทปซึ่งปล่อยมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ฟังเพลงแล้วครับก็คือเพราะมากอันนี้ก็คือเวลาเปิดเปิดแบบว่าสตรีมมิ่งขึ้นมาเปิดยูทูบขึ้นมาไงครับก็คือขึ้นหน้าแรกอันแรกเลยครับขึ้นอันแรก
แล้วก็
เลยก็ฟัง
อ่าเพลง Timeline featuring Proxy ที่เพิ่งร้องไปตะกี้นี้ก็
ฟังทุกวัน ฟังทุกเวลาก่อนนอนก็ฟังตื่นนอนก็ฟังครับ
วันละกี่วันละ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
กี่รอบฟังวันละกี่รอบ
ปีนี้ก็สัญญาว่าจะกลับมาแบบเต็มที่เลยฟัง
โอ้อันนี้นับไม่ได้ อันนี้พูดจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้โกหกอันนี้พูดฟังหลายรอบ
อ่า
ให้รัวๆเลยค่ะ
มากครับ
ไม่ได้โดนบังคับ
ได้เลยค่ะ
ไม่ได้
อะไร
รอติดตามผลงาน
โดนบังคับ
ไม่ได้โดนบังคับถามน้องได้ครับเพราะว่าน้องดูโทรศัพท์อยู่แล้วก็เห็นไหมขึ้นหน้าแรก
ของน้องพลอยชมพูได้เลยนะคะช่องทางไหนบ้างคะน้องพลอยชมพู
ทุกช่องทางเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
Facebook ไอ
จริงครับ
จี TikTok
ฟังพอครับพอมากครับเพลงนี้ขอฝาก
ได้หมดทุกอย่างเลย search พลอยชมพูก็อาจจะ
เจอหมดเลย
ผลงาน
น่าจะ
เนาะ
น้องด้วยครับ
เจอค่ะ
อ่าเผื่อใครแบบว่าไปเต้นชาลง
เติ้ลนะคะเดี๋ยวจะมีอะไรให้แฟนๆรอ
challenge ด้วยกัน
อ่าได้เลยรอ
ติดตามบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ก็กำลัง
รอกดไลค์รอส่องอยู่
ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องพลอยชมพูค่ะ
เตรียมอะไรหลาย ๆอย่างพัฒนาตัวเองครับทั้งด้านการแสดง acting ต่าง ๆ แล้วก็รวมไปถึงการร้องเพลงด้วย
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามอ่าทำให้ตัวเอง
โหวันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะมาร่วม
พัฒนามากขึ้นด้าน skill ต่างๆแล้วก็อยากฝากให้ทุกคนรอติดตามผลงานในอนาคตของ
ความสุขให้กับเราบนเวทีแห่งนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะแฟนคลับทุกคนค่ะยังไหวกันอยู่ไหม
ของของผมแล้วก็ของพวกเราทุกคน ทุกคนจะได้เห็นผลงานที่ดีจากพวกเราแน่นอน
ถ้ายังไหวขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ค่ะแล้วหลังจากนี้ค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอีกสองศิลปินด้วยกันนะคะ ขึ้นมามอบเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังกันในงานวันนี้
Survivor อ่าเป็นยังไงบ้าง
ก็
นะคะ ยังไงใครที่ถ่ายภาพศิลปินทุกคนหรือว่าภาพบรรยากาศในงานติดแฮชแท็กให้เราสักนิดหนึ่งถ้าจะลงในโซเชียลนะคะ
อ่า Survival สำหรับ Survival นะครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการถ่ายทำเนาะ ก็ อ่าของพวกเราก็ เดี๋ยวน่าจะมีอีกท
แฮชแท็กหกสิบปี Daily News ค่ะแฮชแท็ก
ีน่าจะประมาณ เดือนหน้าครับก็จะมีคิว
Daily News แล้วก็ Daily News ออนไลน์นะคะจะได้เข้าไปดูภาพความประทับใจด้วยกันเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับวัน
ช่วงนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนเหมือนกับที่ทุกคนบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เวิร์กช็อปฝึกฝน skill แบบเรียนร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยครับ ใช่
น้ำปิงล่ะ
ครบรอบ หกสิบ ปี Daily News นะคะ
ก็ Zomvivor ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้แบบพัฒนา
แล้วก็มีกิจกรรมจากบูธต่างๆของเราคิดว่าทุกคนจะ
skill เยอะมากแต่ว่า
อิ่มเอมหัวใจ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายทำอยู่เลยนะครับก็ยังไงฝากส่งกำลังใจให้พวกเราได้ตลอด
มีความสุขกลับบ้านกันไปในวันนี้นะคะและศิลปินวงต่อไปของเรานะคะก็มาเป็นแนวแบบว่า
ใกล้หรือยังเหรอก็ต้องบอกว่า แอบใกล้แล้วแต่ก็ไม่ใกล้ขนาดนั้น
วงดนตรีกันบ้างดีกว่าเปลี่ยนแนวกันสักหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่เซ็ก
<laughs> น่าจะอีกสักพักหนึ่ง
นี้ได้ลงถ่ายด้วยไหมอะแบบแดดร้อนๆอย่างนี้
ดนตรีซะโอ้โหแต่พี่ลุกขึ้นมาเต้นอะไรอย่างนี้นะคะคุณพี่ มีเต้นไหม
ถ่ายครับแดด
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
ร้อนๆก็ต้องถ่ายฮะ
โอเค ได้เลยพร้อมไหมคะทุกท่าน
ให้มันสมจริงครับ
สมจริง
อ่ายังนะอ่ะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ
มีไปตากตากแดดไหม
อะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ
มีตากแดดไหม
ยังไงสามารถเข้าไป
ตากแดดไหมสำหรับคิวของของเก่งน้ำปิงอ่ะยังยังไม่ไม่มีตากแดดเลยแต่พี่ๆอะน่าจะไปตากมาแล้ว
ดู ทุกช่องทางได้เลยนะคะตอนนี้เรามีไลฟ์สดกันด้วยนะคะผ่านทางดับเบิลยูดับเบิลยู
spoil หรือเปล่าเนี่ย
ดับเบิลยู ดอท
spoil เหรอ
spoil วะเนี่ย
เดลินิวส์ดอท
แต่ว่ามีคนเป็น
ไม่ได้ spoil
ซีโอ ดอททีเอชนั่นเอง
ซอมบี้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ค่ะแล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมของ
เราสองคนมีคนเป็นซอมบี้หรือเปล่า
Daily News หลังจากนี้ได้เลย
อาจจะโดนแดดไม่ได้หรือเปล่า ตัวละคร
ตลอดทั้ง
อ่
พว
กันนะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่
ก็เลยอยู่แต่ในร่มอะไรอย่างงี้ก็รอรอดูนะครับ
มากๆสำหรับหกสิบปี Daily News นะคะ
สงกรานต์นี่คือแฟนๆได้เจอพวกเราสี่คน กันบ้างไหมเอ่ย
และบอกเลยว่าหลังจากหนุ่มๆ
อะไรนะครับ
สงกรานต์แฟนๆได้เจอพวกเราสี่คนกันบ้างไหมคะ
มอนายนะคะเดี๋ยวเราจะมี
โอ้ได้เจอครับ
อีกหนึ่งศิลปินมีคน
ได้เจอครับ
ได้เจอแน่นอนครับตลอดทั้งเดือนเลย
รออยู่ไหนตรงนี้มารอใครกันจ๊ะ
ฝากแฟนๆฝากแฟนๆไปเจอกันไปสาดน้ำกันหน่อย
ตรงนั้นแหละมารอใครกันเอ่ย
อ่าสงกรานต์มีใครเป็นคิวแรกๆบ้างครับ
โอ้โหตรงนี้เป็นชาว user หมดเลยเหรอ
อ่าสงกรานต์นี้ทันเราคนแรก
ใช่เราเราสองคน
เราสองคนคิวแรกเลยครับก็ถ้าแบบแฟนๆคนไหนยังไม่มีที่ไปไม่ได้กลับบ้านหรือว่ายังไม่มีที่เที่ยวก็
เดี๋ยวรอเจอได้เลยแต่ว่าตอนนี้หนุ่มๆก็มารอ standby ตรงนี้แล้วด้วยนะคะสวัสดีหนุ่มๆทั้งสี่คนด้วย สวัสดีจ้า
อยากชวนมาสนุกกับพวกเราพวกเราจะ ครับผม พร้อมร้องเพลงเพราะๆให้ทุกคนฟังแล้วก็มาสนุกด้วยกันในสงกรานต์ ใช่ครับวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบสองครับผมสิบสอง สิบสองวันครับผม มาเจอกันได้ครับ
สวัสดีชั้นสองด้วยนะคะ
แล้วพวกเราครับ
อ่าของพวกเราก็เป็นวันที่
มองลงมาเห็นชัดไหมจ๊ะ
สิบหก ครับ
ชัดเจนเลยค่ะโอ้ยตรงนั้นวิวดีใช่ไหม
ใช่ก็อยากให้ทุกคนไปเจอกันเยอะๆครับ ไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกัน
อ่ะเอาเป็นว่านะคะถ้าใครถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ
ใช่ก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าปีนี้อยากมาแบบ
ลงในโซเชียลทุกช่องทางอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะหกสิบปี
สนุก แล้วก็อยากมาแบบอยู่กับพวกเราใน moment นี้ด้วยยังไงก็ฝากติดตามได้
Daily News
ไม่ได้มีแค่พวกเราแต่ว่ามีน้องๆพี่ๆดูมันดิอีกหลายคนเลยนะครับที่
Daily News แล้วก็ Daily News ออนไลน์ด้วยนะคะ อยากเข้าไปดู
ไปร่วมงานสงกรานต์ต่างๆนะครับก็เชื่อว่าถ้าใครที่
ภาพความประทับใจเผื่อใครจะแอบถ่ายพิธีกรติดไปบ้าง
ยังไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพก็มาร่วมจอยกับพวกเราได้เลยครับ
ยังไงแท็กพิธีกรมาได้นะคะในวันนี้ทิชา underscore
ขอบคุณคร
อ่
จี
ับ
าขอบคุณนะครับ
ยี่สิบนะคะเผื่อว่า มีภาพหลุดๆขำๆก็เอามาแชร์กันได้ สนุกสนุกเลยค่ะวันนี้ก็ก็อย่างที่บอกไปว่ากิจกรรมเรามากันแบบทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ ห้างไม่ปิดไม่ให้กลับจริงๆนะ